สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ By J Asset Management พบกับหนิงอีกครั้งที่จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชม หนิงพาท่านผู้ชมมาชมทาวน์โฮมอีกหนึ่งหลังของเราค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือโครงการ The Color รามอินทราหทัยราษฎร์เฟสสามค่ะ ซึ่งอยู่ในเครืออาริยา Property นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ และยังใกล้กับห้างสรรพสินค้าชั้นนำพร้อมทั้งสถานศึกษาชั้นนำอีกมากมายเลยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ หนิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเราค่ะตั้งอยู่ที่ซอย ห้าขีดสอง ค่ะ บ้านเลขที่ สองเก้าเก้าทับสองศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ บ้านของเรามีพื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ดจุดหก ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตรค่ะ ด้านนอกนะคะมีการต่อเติมบริเวณลานจอดรถไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง หนึ่ง คันค่ะหลังข้างๆนะคะ ยังมีชานพักค่ะ ไว้นั่งเล่นของคนในบ้านนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะหันหน้าออกไปทางทิศใต้ค่ะ รับลมนะคะ รับบรรยากาศในช่วงเย็นได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะหนิงก็เข้ามาอยู่ด้านในบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งภายในนะคะ บริเวณที่หนิงยืนอยู่นี้ก็คือห้องโถงใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ลูกค้าสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ จะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ หรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นลอยก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถแบ่งสัดส่วนค่ะ ให้เป็นห้องทานอาหาร หรือจะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้เลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดประตูเชื่อมออกไปเป็นห้องครัว หรือจะทำเป็นห้องซักล้างก็ได้ค่ะ ที่แน่นอนนะคะขาดไม่ได้เลย ชั้นหนึ่งยังมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวนะคะ คือหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แยกเป็นมุมเปียกและมุมแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะ ด้านบนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะหนิงขึ้นมาอยู่ชั้นสองของตัวบ้านกันแล้วค่ะท่านผู้ชม ชั้นสองนะคะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ บริเวณนี้ค่ะนั่นก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าบ้านนั่นเองค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ สามารถจัดวางเตียงได้ถึง หก ฟุตค่ะ และยังสามารถแบ่งสัดส่วนนะคะ ให้เป็นห้อง walk-in closet ได้อีกด้วย ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ ยังมีประตูหน้าต่างแล้วก็กระจกนะคะ ที่ค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถรับลมแล้วก็รับอากาศถ่ายเทได้จากด้านนอกอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะ ที่นี่ยังมีอีก สอง ห้องนะคะ เป็นห้องนอนเล็กค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง หก ฟุตค่ะ และยังสามารถออกแบบเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นห้องทำงาน work from home หรือจะออกแบบให้เป็นห้องพักก็ได้ค่ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะ ชั้น สอง ยังมีห้องน้ำในตัวอีก หนึ่ง ห้องค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ แยกเป็นมุมเปียกและมุมแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ รวมๆแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังทาวน์โฮมเดอะคัลเลอร์วงแหวนรามอินทราเริ่มต้นจากถนนรามคำแหงมุ่งเข้าสู่ถนนมีนพัฒนา แล้วเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์จากนั้นให้ขับตรงมา สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนหทัยราษฎร์แล้วขับตรงมาให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่งแล้วขับตรงมาประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบห้า จากนั้นให้ขับตามทางมาเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านของเรา ฟังก์ชันภายในบ้านสวยแล้วก็น่าอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนอกอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันของลูกบ้านนั่นเองค่ะ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมทั้งกล้อง ซี ซี ที วี อีกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจทรัพย์ของเราสามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นค่ะยังมีทรัพย์อีกมากมายเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกัน อย่าลืมนะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกับหนิงใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ